สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวในวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมมีรถรุ่นใหม่นะฮะที่ทางอีซูซุมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของอุปกรณ์ของตัวรถนะครับ ก็คือรุ่น M Smart นะครับ ก็เช่นเดิมครับ มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 1.9 เครื่องยนต์ 3.0 นะฮะ มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ เดี๋ยวไว้ในวันนี้นะฮะมีรถตัวจริงคันจริงได้ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อุปกรณ์ที่ทาง Isuzu มีการปรับเปลี่ยน ในส่วนของอุปกรณ์ตัดอุปกรณ์บางอย่างออกไปนะครับ แล้วก็ออปชันที่ยังมีอยู่นะครับสำหรับรุ่น M Smart นะครับ ก็ ในส่วนของตัวสีของรถนะครับ ก็ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุก สีน้ำเงิน สีบรอนซ์เงิน สีดำนะครับ สีเทาแลมโบมีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวสีรถนะครับ สีบรอนซ์เงิน สีดำสีเทาแลมโบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,23,000 นะครับสำหรับเครื่อง 1.9 M Smart แล้วก็สีขาวมุกก็ราคาก็จะแพงกว่า สีบรอนซ์เงิน สีเทาแลมโบอยู่ 7,000 บาทนะครับ 1,30,000 บาทถ้วนนะครับ 1.9 M Smart เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ารุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ออปชันที่มีมาให้มีอะไรยังคงเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูรถพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่อง 1.9 M Smart สีบรอนซ์เงินนะฮะ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,23,000 บาทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงินนะฮะหรือว่าสีเทาแลมโบนะครับ ราคาเดียวกันเลย 1.9 M Smart ถ้าเป็นสีขาวมุกนะฮะราคาก็จะเพิ่มมาอีก 7,000 บาท 1 ล้านกับ 30,000ถ้วนนะครับสำหรับสมาร์ทเครื่อง 1.9 มาเดี๋ยวมาดูออปชันกันนะฮะว่าสิ่งที่ทาง Isuzu มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะฮะหลักๆนะครับก็จะมีอยู่ 2 รายการนี่ ระบบเตือนนะฮะกรณีมีรถอยู่มุมอับนะครับนี่สังเกตง่ายๆ จะไม่มีสัญลักษณ์ไฟสีส้มๆ หรือว่าสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ละนะครับหรือว่าระบบ Blind Spot Monitor นะครับระบบเตือนกรณีมีรถอยู่มุมอับนี่ออปชันตัวนี้ก็จะหายไปนะฮะ ซึ่งในส่วนของราคานะครับ 1.9 M Smart กับ 1.9 M รุ่นที่แล้วนะครับ ราคาก็จะถูกลงมา 10,000 นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้ว ราคาก็เลยจะอยู่ที่ 1,23,000 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ถูกตัดออกไปนะครับระบบเตือนนะฮะกรณีเราถอยหลังนะฮะมีรถวิ่งอยู่ทางด้านหลังนะครับจะมีเรดาร์เตือนกรณีมีวัตถุเคลื่อนไหวอยู่ทางด้านหลังนะครับระบบตรงนี้ก็จะตัดออกไปด้วยนะฮะตัดออกไป2อย่างนะครับราคาถูกลง 10,000 บาท แต่ว่าระบบอื่นๆยังมีคงให้เหมือนเดิมนะฮะมาดูทางด้านท้ายก่อนเลยนี่เซ็นเซอร์ด้านหลังยังมีเหมือนเดิมนะฮะด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยหลังนะฮะมีเสียงให้เรียบร้อย มีให้ทั้งหมดอีก4จุดนะครับเซ็นเซอร์หลัง นี่นะครับ 1.9 M Smart กล้องถอยหลังมีมาให้เหมือนเดิมนะฮะนี่ built-in กับมือจับฝาท้าย ระบบอื่นๆมีครบเหมือนเดิมนี่ ไฟท้ายเป็นแบบ LED หลักๆก็จะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับมีตัดอุปกรณ์2รายการออกไปนะฮะราคาถูกลง 10,000 ตัวล้อแม็กนะครับเป็นลายเดิมขอบ18นิ้วเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะฮะ มือจับเปิดประตูระบบ Smart Entry นะฮะการเปิดปิดประตูรถโดยไม่ต้องกดรีโมทนะฮะมีมาให้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวรีโมทมาใกล้ๆรถก็สามารถเปิดได้ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า ด้านหน้านะฮะก็มีเหมือนเดิมนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก4จุดนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า4หลัง4มีครบเรียบร้อย ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ กระจกบังลมด้านหน้านะฮะก็จะเป็นกระจกแบบพิเศษนะครับปรับลด แสง UVA UVB นะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะฮะ การสตาร์ทรถนะฮะสำหรับรุ่น M Smart ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับมีระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับมีมาให้เหมือนเดิมนี่นะครับมาใกล้ๆรถนะฮะก็กดสตาร์ทรถจากรีโมทได้เลยนี่ออปชั่นต่างๆตรงนี้ก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิม ราคาถูกลงไป 10,000 นะฮะ ออปชั่นภายในนะครับมีเหมือนเดิม เบาะฝั่งคนขับนะครับจะปรับด้วยระบบไฟฟ้า8ทิศทาง ที่พักแขนนะฮะแผงข้างประตูก็บุนุ่มเหมือนเดิมนะครับแผงสวิตช์กระจกไฟฟ้าต่างๆเป็นแบบ piano black นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับระบบ safety มีให้เหมือนเดิมนะฮะถุงลมนิรภัย6ตำแหน่งนะครับ นี่ที่พวงมาลัยผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ม่านนิรภัยนะครับมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วก็ถุงลมนิรภัยตรงฝั่งในเบาะตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับรุ่น M Smart หน้าจอก็จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับรองรับการใช้งานสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android iOS นะฮะ พวงมาลัย multifunction พร้อมระบบ Cruise Control ระบบบล็อกความเร็วครบเรียบร้อย ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะฮะแบบ Dual Zone แยกการทำงานอิสระซ้ายขวา การสตาร์ทรถนะครับก็จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ทหรือว่า push start นั่นเอง เกียร์ออโต้นะฮะขนาด ระบบเกียร์เป็น6 speed นะครับเกียร์ออโต้พร้อมฟังก์ชันแบบขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาให้เรียบร้อย ระบบ safety หลักๆนะครับก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับรุ่น M Smart ออปชั่นทางด้านหลังก็ยังคงเดิมนะฮะมีช่องแอร์ทางด้านตอนหลังมาให้ครบเรียบร้อยนี่ ก็เป็น อีกทางเลือกนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจรุ่นท็อปของ Isuzu นะครับ 1.9 M Smart 3.0 M Smart นะฮะยังมีให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเครื่องยนต์ มี 2 ขนาดเหมือนเดิมนะฮะก็เผื่อเป็นทางเลือกเป็นการตัดสินใจนะฮะ ลองตัดสินใจดูนะครับว่าทาง Isuzu มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ตรงนี้นะฮะ กับราคาตัวรถที่ถูกลงมาอีก 10,000 บาทนะครับยังไงก็ลองตัดสินใจหรือว่า ลองพิจารณาดูก่อนนะครับสนใจโปรโมชั่นก็โทรหาผมได้เลยเบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับรุ่น M Smart หรือว่าเป็นรถรุ่นอื่นๆของ Isuzu นะฮะยังไงก็สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ 0814676289 หรือว่าทางด้านล่างคลิปนะฮะก็มีเบอร์โทรผมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ ID Line ของผมอยู่นะฮะก็เป็นช่องทางที่จะติดต่อพูดคุยสอบถามโปรโมชั่นนะครับหรือว่าลูกค้าที่สนใจรถบรรทุกนะครับทางโชว์รูมเทอร์มินอลของเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะฮะโทรมาพูดคุยกันก่อนได้เลยซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปดูรถรุ่นอื่นๆอีกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม